นะครับ
ถ่ายเก็บ
ไปนะครับ
พี่แบงค์คะเป็นตัวแทนพี่ปอยพี่แป้งเป็นตัวแทนเลยพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
วันนี้ได้เริ่มบวงสรวงค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณพี่ๆนักข่าวแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานของเราในวันนี้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
วันนี้ถือว่าได้เริ่มบวงสรวงแล้วก็เปิดกล้องด้วยเลย
ใช่ครับ ก็
เปิดยัง
จริงๆจริงๆเปิดกล้องน่าจะเป็นเดือนหน้าครับประมาณเดือนหน้าประมาณนี้ครับ ก็ตอนนี้ขอให้เคลียร์เรื่องบทให้เสร็จ แล้วก็ในเรื่องของเวิร์กช็อปกับแอคชั่นนิดนึงครับก็ให้นักแสดงได้เตรียมพร้อม
ความพร้อมอยู่นี่เลยค่ะ
ความพร้อม
ผู้กำกับตอบค่ะ
โอ้ นับเป็นเปอร์เซ็นต์น่าอาจจะไม่ได้ครับ แต่ว่าก็ ผมว่าพอถึงวันถ่ายในเดือนหน้าก็น่าจะพร้อม ครับผม
พูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะทำไมถึงหยิบเอาเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์ค่ะ
ครับก็คือเริ่มจากที่ได้คุยกับน้องปอยที่เป็นนักเขียน ในเรื่อง KinnPorsche Story เนาะรักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักครับก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกับน้องเขาแล้วน้องเขาเขียนอยู่ในเว็บธันวลัยแล้วก็เลยสนใจติดต่อเพื่อที่จะซื้อ ลิขสิทธิ์ของนิยายเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์ครับประมาณนั้น
สำหรับตัวคุณปอยเอง
เส้นเรื่องมันมีความน่าสนใจยังไงครับ
ก็เป็น action comedy ค่ะ ก็จะขำเลยเวลาบูก็บูกันเต็มที่เวลาขำก็ขำกันเต็มที่เลย แล้วก็จะมีดราม่าบ้าง แต่ว่าของเราจะเน้นไปแนวแบบสนุกมากกว่า เป็นแบบเมะชนเมะอะค่ะ เป็นแบบสายแข็งชนสายแข็งเลย
จริงๆเราคาดหวังกับมันยังไงบ้างเพราะจากที่เราเขียนเป็นหนังสือตัวหนังสือมาก่อนเนอะเราคาดหวังให้มันมาเป็นครับเป็น
ซีรีส์
พอมาเป็นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
คือด้วยความที่พี่วูดดี้ได้บอกตั้งแต่ที่แรกแล้วว่า เรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์มันค่อนข้างจะ ต้องใช้เหมือน skill แบบสูงมาก เพราะมันมีทั้งฉากบู๊ฉากบู๊ในน้ำบู๊บนบกบู๊ทุกอย่างบู๊บนอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยต้องแบบ คาดหวังสูงมากค่ะ เพราะว่าพี่แป้งกับพี่แบงค์เองก็ทุ่มกับเรื่อง
สุดตัวค่ะ
สุดตัวเลย
ใช่แล้วก็เราเห็นถึงความตั้งใจของทีมงานทุกคนแล้วคือยังไงก็คาดหวังแน่นอน
ค่ะ
อ่ะก็เลยได้สองพระนางพระนาง
พระนาย
เรียนเชิญลงมาแล้ว
เชิญค่ะคุณเชิญค่ะคุณค่ะ
คู่ของเรายังไงคะเขาคาดหวังไว้เยอะเหมือนกันนะคะคุณปอย
ครับ ก็ ทำเต็มที่ครับไม่มีอะไรมากกว่านั้นครับเพราะว่า พอมันคาดหวังไปแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดความเกรง ตอนทำงานอะไรเงี้ยครับแล้วมันจะออกมาไม่ดีก็สบายๆดีกว่า ครับ
ก็คือใส่สุดเลยใช่ไหมครับโป
เต็มที่ครับผมทุกวันนี้ก็ ไม่มีเวลาว่างเพราะเวลาว่างส่วนใหญ่จะเอาไปลงกับ การดูแลตัวเองการซ้อมหรือว่าการทำงานกับบทอะไรเงี้ย
คุณมายเองก็ชกมวยอยู่เรื่อย
ๆใช่ครับชกมวยแล้วก็แก้จากการที่มวยจริงเป็นแอคชั่นแล้วก็แก้ foundation หรือพื้นฐานใหม่ให้มันสวยงามขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็เตรียมพร้อมร่างกายแล้วก็จิตใจ เกี่ยวกับการแสดงเยอะขึ้นครับ
ผมเป็นคนบอกพี่ไมค์ว่า พี่ไมค์เดี๋ยวโปพาไปปรับท่านิดหน่อยให้มันเป็น action ขึ้น ไม่งั้นเดี๋ยวโปต้องไปทำดั้งใหม่แน่เลย
เดี๋ยว stunt หรือว่าโปเนี่ย แตกเลย
เพราะว่ามีผิดคงผิดคิวมาแล้วเนาะตอนถ่าย
มีบ้างมีบ้าง
ตอนถ่ายจริงๆเป็นไหล่เคลื่อนนิดหน่อยครับก็เลยเตรียมร่างกายให้แข็งแรงขึ้น เพราะว่า ตอนถ่ายจริงมันคงเยอะ แล้วก็เข้มข้นกว่า teaser เยอะครับ ครับ
อ่ะคู่ต่อไปค่ะ
ครับ
เราให้ airtime คู่อื่นด้วยนะคะลงมาเลยค่ะ
ไม่ได้ครับคุณเล่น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 
อ่ะ อ่ะมาค่ะคู่ของเรายังไงคะ
ครับผม คู่เวกัสพีทนะครับ ก็จะมี ความซับซ้อนครับ ลึกลับ แต่ว่าคือต้องไปดูในซีรีส์ว่ามันจะ คลี่คลายกันยังไง
แล้วก็มีความดุเดือดนะครับ ก็ คือเราสองคนเนี่ยก็จะบู๊กันอยู่แล้ว ครับ ก็ในเรื่องก็รอติดตามได้เลยครับ
ด้วยความสนิทกันนอกจอด้วยเนาะ
ใช่ก็สนิทกันครับ สนิทกันค่อนข้างมากเลย
นัดกันซ้อมคิวบูบ้างไหมคะ
อะไรนะ
นัดกันซ้อมคิวบูบ้างไหมคะ
ก็มีครับตอนที่ไปซ้อมคิวบูกันก็มีนัดคิวกันว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้อย่างนี้เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดอะไรเงี้ยครับ
แล้วมันผิดบ้างไหมคะไม่ผิด
ไม่ผิดครับเขาค่อนข้างออมแรงครับ กลัวเราเจ็บ
ค่ะ ค่ะ อ่ะคู่ต่อไป
ค่ะ
เซฟเกมเซฟเกม
วันนี้คุณ
เจฟกับ
เกมครับ
เกมเพลย์
ครับผม
ยังไงครับ
ความดูเดือดของคู่นี้ยังไงคะ
ก็คู่นี้นะฮะก็มีความ เต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์มีความพลิกไปพลิกมา
มี plot twist
หลายตอนเลยทีเดียว ต้องไปตามดูว่าคือ plot twist ยังไง แต่หลายครั้งด้วยกัน
แล้วก็คือคู่เราเนี่ยจะมีเหมือนเมื่อกี้ที่มีคำถามว่าคล้ายกับคู่ของพี่เราไหมคล้ายไหม
คล้ายไหม <laughs> ไม่คล้ายคือจริงๆแล้วคือคู่เราเนี่ยจะมีความที่เหมือนที่ ว่าไปก็คือ ลูกไก่ในกำมือ เขาจะเต้นอยู่บนมือเราโดยที่เขาไม่รู้ตัว
หมายถึงคิมอยู่ในอุ้งมือของปอร์เช่
ปอร์เช่อยู่บนอุ้งมือของคิม
ไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวไม่จบ
เห็นบอกว่าความพลิกไปพลิกมานี่พลิกอะไรครับพลิกตัวหรือพลิกบทบาทหรืออะไรครับ
อันนี้ต้องเราไปดูเรื่องดีกว่า
แต่เซอร์ไพรส์
แน่นอน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะคู่ต่อไปค่ะ
ครับผม
คู่ต่อไปค่ะ รักสามเศร้าลงมาเลยค่ะ ไม่ไหว รักสามเศร้าคู่ของเราเป็นยังไงคะ
ไม่มีบ้าสามเศร้า
คือเรา
ไม่เศร้านะ
เราไม่รู้ว่าทำไมทุกคนถึงพูดว่ามันเป็นรักสามเศร้า
ได้เลย
ไม่มันเป็นเรื่อง ผมอยู่กันแค่สองคนเองคนนี้ไม่เกี่ยว
แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราคือจริง ๆ มันไม่ได้เป็นรักสามเศร้าเป็นความสนิทกันมากๆของคนสามคน
ใช่แล้วเราสามคนเนี่ยเหมือนเป็นตัวแทน ทางฝั่งของไทม์กับเตเนี่ยจะเป็นตัวแทนของเพื่อน
ของคินนะฮะแล้วก็นี่จะเป็นของฝั่งพอชก็คือจะช่วยกันสนับสนุนเพื่อนอะไรอย่างนี้
support ความรู้สึกไปแบบเป็นที่พึ่งให้กับเพื่อนครับ
เป็น feel เพื่อนอย่างนี้
feel เพื่อน
ใช่ครับ
ในตัวอย่างคุณสาวมากเลยนะครับ
ครับผม
ในตัวอย่าง
อ๋อในตัวอย่าง
ดูสาวมากเลย
ก็สวยขอบคุณครับ
รู้สึกไหมว่าการจริตการเดินของเราเหมือนเวเนมาก
ตั้งแต่ รับบท เป็นเตนะครับผมในเรื่องนี้ก็มีแต่คนบอกว่าเริ่มสวยขึ้นทุกวันนะครับผม
เขาพยายามเข้า character อยู่
ใช่
แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงคู่นี้ก็ต้องรอติดตาม
ใช่ครับ
ผม
โอเคไปค่ะคู่ต่อไปค่ะ
ครับ
ป่องมาเลย พี่ป่องมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คู่อื่นเป็นคู่รักแต่คู่เราเป็นอริ
อริกันเลยครับ ง่ายๆคือเหมือนหนูกับแมวกัดกันตลอดเวลา
คือในเรื่องทุกคู่คือแบบ มีความสัมพันธ์กันที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยแต่คู่เราจะเป็นคู่ที่ต่อยกันในเรื่อง
เป็นเจ้าคิดเจ้าแค้น
ว่าเป็นตระกูลรองกับตระกูลหลักนะครับผม
เป็นตระกูลธรรมดาไม่ตระกูลรองตระกูลธรรมดาเลย
รองอ่ะเป็นแค่เดย์อ่ะ
เดี๋ยวค่อยตีกันที่อื่นแล้วกัน
ยังไม่ถ่ายเลยอย่าเพิ่งตีกัน
ก็เป็นว่าในส่วนนี้ที่จะบอกว่ามันเป็นความเป็นแอคชั่นจะมีความเป็น comedy จะมาตกตรงนี้แหละว่าเราจะตีกันเราจะคิดจะแค้นจะเป็นยังไงต้องติดตามได้ในซีรีส์เลย
ตีกันแบบขำ
ขำๆครับ
จริงเปล่า
จริงโอเค
โอเค ครับ
โอเค
บาจ๊อบ บาจ๊อบเรือผี
จ๊อบบาหรือบาจ๊อบคะ
บาจ๊อบจ๊อบบา
บาจ๊อบจ๊อบบาตอนนี้ยังไม่ลงตัวเลยครับว่าจ๊อบบาร์หรือว่าบาร์จ๊อบครับ
เลือกไม่ค่อยได้เลยครับ
อ่ะคู่เรายังไงพิเศษอย่างไร
ก็ไม่มีอะไรพิเศษก็เป็นเพื่อนกัน
แค่เพื่อนกันแค่เพื่อนกัน
ในความเป็นเพื่อนมันมีอะไรพิเศษมากกว่าเพื่อนไหมคะ
มีไหม
มันก็
ไม่มึงมีพิรุธทำไมเนี่ย ไม่มีครับก็
มันก็
ส่งกันปกติ
แต่ว่ามันไม่ลงตัวครับมันแบบวันหนึงก็บาร์จ๊อบวันหนึงก็จ๊อบบาร์อะไรประมาณนี้
แล้วในเรื่องล่ะคะในเรื่อง
ในเรื่อง
ก็เพื่อนกันแหละครับ
ในเรื่องก็เพื่อนกันครับ
แอบหลงรักเพื่อนเหรอคะ
ไม่มีครับไม่มี
น่าจะเป็นเพื่อนกันอย่างเดียวครับครับ ถ้ามีอะไรเกินเลยก็ต้องอุ๊บไว้ก่อนแต่เราดูในซีรีส์ใช่
แต่คู่เราก็จะไปเป็นตัวป่วนหรือไปเป็น
ใช่ใช่ใช่
บริการ
ตัวสร้างสีสันครับครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคู่สุดท้ายค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สองคนนี้เคยผ่านผลงานการแสดงมาแล้ว
ใช่ครับ
ยังไงคะคู่ของเรา
ซึ่งจริง ๆ เราก็ไม่ได้เป็นคู่แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเราจะได้เจอกันในเรื่องหรือเปล่า
อ้าวไม่รู้ไม่ได้เจอกันด้วย
ไม่เพราะว่าอยู่แบบคนละกลุ่มอะครับ
ใช่
ใช่ครับ
เล่นเป็นอะไรคะเรา
รับบทเป็นเมฆนะครับ ก็คือพี่ชายของผม มีเรื่องเกิดขึ้นในอดีตกับคุณคินนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีแบบ อะไรที่อยากจะแก้แค้นนิดหน่อยกับเขาครับ เป็นตัวร้ายๆนะครับครั้งนี้ครับ
เราแอบรักเขาไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ๋อรีบปฏิเสธ อ่ะโตโต้
ครับรับบทเป็นจอมครับจอมเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนของพอแล้วก็เต็ม ซึ่งผมโฉดฉายสุดในกลุ่มนี้ครับ
เป็นอะไร
โฉดฉายเฉิดฉาย เฉิดฉายที่สุดในกลุ่มนี้ครับผม
ทำไมอ๋อ ค่ะ
ครับ
กลับมาที่ทีมของผู้จัดอีกหนึ่งรอบค่ะมาค่ะผู้จัดค่ะฝาก
ไปเลยค่ะเป็นมายังไงถึงมาได้ช่องวันได้คะ
ตอนแรกเหมือนแบบว่ายังไม่ลงตัวเท่าไหร่
อ๋อ ก็จริงๆแล้วคือตอนที่เรามองค่ะเราแค่มองว่าเราอยากที่จะลงฟรีทีวีด้วยเพราะว่าแบบจะได้แบบว่าผู้ชมที่ดูทางทีวีเนี่ยนะคะได้แบบว่าเข้ามาชมกัน ก็เลยคือในใจก็มองแหละว่า ถ้าเป็นซีรีส์วายเนาะก็อยากที่จะลงกับทางช่องวันนะคะเพราะว่าแบบด้วย กระแสหรือด้วยอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คะแล้วก็ต้องขอบคุณช่องวันด้วยที่กรุณาให้ทำสล็อตทีวีมาแต่ว่าเดี๋ยวมันยังไม่ลงตัวแต่เดี๋ยวอยู่ในช่วงการพูด
ยังไม่ลงตัว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้จริงๆแล้ววางแผน on air ไว้เมื่อไหร่คะ
น่าจะช่วงปลายปีครับน่าจะช่วงปลายปี
ช่วงปลายปีแต่ว่าเดี๋ยวให้ทุกอย่างมันแน่นอนลงตัวก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวทางเราน่าจะ แถลงพร้อมช่องวันเลยทีเดียว
หลังจากนี้ก็คือเร่งถ่ายทำเลยใช่ไหม
ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
ความพิเศษของว่าจะมี on air พร้อมกัน7ประเทศทั่วโลกสุดปัง
ใช่ครับก็คือของ VTV แล้วก็ของ UNEX ครับของ VTV เนี่ยจะเป็น ฟิลิปปินส์เวียดนามไทยฟิลิปปินส์เวียดนามแล้วก็อเมริกากลางอเมริกาใต้สเปนแล้วก็โปรตุเกส แล้วก็ส่วนของ UNEX จะเป็นของทางญี่ปุ่นครับทางญี่ปุ่น ใช่ครับ
ทั่วโลกเนาะ
ก็ ตอนนี้ก็เปิดรับอีกหลายประเทศนะ ถ้าใครสนใจจะติดต่อมาซื้อลิขสิทธิ์เราก็ยินดีพร้อมรับ
ฝาก
อยากให้ฝากหน่อย
ติดตามเชิญชวน
ครับก็อยาก ให้ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง KinnPorsche The Series นะครับรักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักก็พวกเราทางฟิล์มเนียทาง ผู้กำกับนะครับแล้วก็นักแสดงทุกคนก็เต็มที่สำหรับเรื่องนี้เพราะว่าเราอยากที่จะสร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการซีรีส์วายในบ้านเรา นะครับประมาณนั้นครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พอดีพี่พีเพิ่งมา
พอดีพี่พีเพิ่งมา